สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ขอเบิ่งรถเด้อครับผม
เอาเลยเอาเลยครับ ผมไม่ค่อยได้ใส่ครับเนี่ยเสียดายอยู่ดิ
ตัวนี้มันชื่อว่ารุ่นอิหยังเนาะครับนี่
มันเป็นหัวฉีดเป็นรุ่นใหม่อะเด้ตัวนี้
บ่ครับ
มิตซูอีคาก่อนสิมาเป็นอีโวตัวนี้เป็นหัวฉีดระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อ ครับผม
แบตมันผมบ่ได้ขี่ผมบ่มีเวลา
อันเปิดเดี๋ยวผมเปิดเบิ่งเครื่องมันเนี่ยครับ
เปิดได้เหรอครับ
ผม
แบตเตอรี่มันเบิด
อ๋อ
เป็นชุดเดิมมันเบิดมันมากสิมันเป็น
อืม
มันใส่ดีตัวนี่ขี่โว้ย
ตัวนี้รถจักซีซีครับพันเท่าใด
ผมบ่ฮู้กันครับต้องเบิ่งในคู่มือเพราะว่าคนฮู้จักกันเขาขายผมเหมือนเขาฮ้อนเงินแล้วเขามาขายผมก็เลยซื้อไว้ผมขี่ผมก็บ่มีเวลาขี่
<laughs> อืม ครับ
เฮียนี่บ่
บ่เนื้อหนูกัดแถมเราอะ
ผมมาใส่ไม้ได้ดิฟฟี่กับพ่อในต่อพ่อในหยังว่าสิมาเฮ็ดขี่
ลงเวียน
ว่าสิขี่แต่งมันรถยุค 90
แล้วให้เราลงเวียน อังสีนาวีหาเราบ่ไปให้เราลงเวียนขายให้
ได้คือกัน
อืม
ในหนาเราไป
ได้คือกันได้คือกันได้คือกัน
เฮ้ยสิเอาไปเลยก็ได้
โอ้ยทั้งในมันหรูเนาะทั้งในมันเนาะ
ถ้าใครบอกว่าเขาเอากัน
มันยังใหม่ๆเลยครับมันบ่ค่อยนี่เด้ผมบ่ค่อย
เออเว้ยเออไทย
ครับ
ได้ว่าสิใส่จอผมก็ใส่มาผมเอาค้างไว้ผมบ่ได้ใส่ผมว่าสิใส่จอใส่หยังเห็นบ่ผมก็ใส่ดิฟฟี่
อ๋อ บ่ทันได้ต่อแม่นซั่นซะครับแม่นบ่
บ่ได้ต่อครับผมแค่
อ๋อ
มันบ่มีเวลาเฮ็ดค่าได้ยาก
ครับ
เฮ็ดแต่งานมันบ่มีเวลาว่าสิขี่
เรียก บ่มัน
ก็เสียดายอยู่กับว่าท่านเบิ่งก่อนครับ
อ่า
ขายไปแล้วล่ะเอา
<laughs>
จะเอาไว้เงี้ยเอาไว้มีเวลาสิขี่ที่เอาบ่อยากขายไปเลย
จอดไว้มันหยังหรอกจักหนูจักหยังจักอีหยังมันสิขึ้น
เนาะ โอ้ทางในมันหรูงามดีอยู่
เออ
ตัวนั้นเอาไปเฮ็ดขายแล้วครับ
เบาะหนัง ลืมถ่ายรูป
เป็นเกียร์ออโต้
โอ้แต่แม่นได้ฟังเสียงเครื่องมันของสิเจ๋งเนาะมันผัดบ่แบตหมด จอดไว้โดนปานใดล่ะครับนี่พัก
โอ้ยจอดได้เป็นปีตัวก็สตาร์ทอยู่งานนึงก็ขี่อยู่
อ๋อ
ตะกี้สตาร์ทอยู่แล้วสตาร์ทแล้วก็ขี่มันบ่มีเวลาสิขี่ก็เลยบ่สตาร์ท
ให้บ่ขี่เป็นปี แล้วว่ามันสตาร์ทได้บ่อยากฟังเสียงเคียงมัน
มันสตาร์ทติดขี่แต่มันบ่มีแบตเตอรี่ผมก็เลยมันต้องไปถอดแบตมาใส่ขี้ข้านถอดแล้วนะครับ
แบตมันหมดเนาะ
มันจอดโดนมันก็แบตเบิดผมบ่ได้ขี่บ่ได้ใส่ผมมีเวลาสิขี่สิใส่
อืม ครับ ได้ฟังเสียงเครื่องจักหน่อยมัน นิ่มๆเลย
บ่ได้เตรียมพร้อมแล้วครับ
<laughs> บ่เป็นหยังครับ
ราคาส่ำนี้มันบ่แพงดอก <laughs> แต่สิเล่น ถ้ามันเป็นโตไอ้อีค่าที่ว่าขับซีเขาขายกันถ้าแต่งดี300,000กว่าเนี่ย เบิ่งใน YouTube ได้ล่ะ
อืม ครับผม
แต่เขาบ่มีเวลาปั้นสิมาเฮ็ดนี่มันก็บ่ได้ แต่งหลายๆคือเขาอะนะครับ
ครับ
เขาเฮ็ด
ตัวนี้มันประมาณปีใดเนาะ
คู่มือมันจะใส่คู่มือมัน เดี๋ยวนะ
จักปีคน ย่างเขา60มันไม่ถึงหรอก ใช่เดี๋ยวถึงมีเงินไปผมปีละ2,000ถึงเนาะ ปีที่2,000
เอาสนใจก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องรถบ้านแท้ๆเลยนี่ครับ รถจอดโดนเป็นปีแล้วเราอะแบตมันหมดครับ สนใจก็0612812594รถอยู่ศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับ ผมก็บ่เชี่ยวชาญคือกัน แต่ว่าทางในก็รถงามครับ อีคา ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ